แกงหน่อไม้อีกแล้ว เมื่อวานก็ซุปมื้อนี้ก็สิแกง นี่นะไก่เนี่ย มันมากินเนี่ยข้าวนำเรือนนำหยังนี่ กูยังว่ามันก็มาหากินเล็มกินเบิด สิไปคิดยากหยัง ส่ำไก่เจ้าของหั่นตั่ว ตื่นเช้าก็มาโลด ค่ำสองทุ่มก็จั่งเมีย เช้ามามันมากินโลด บ่เกี่ยวกับไผ อยู่เรือนเราอยู่ที่เราพู้น ปลูกหยังไว้มันก็มากิน ไก่นำกันเลี้ยงนำกัน มันสิมากินแต่ต้มหน่อไม้อยู่นี่ มากินแต่ต้มหน่อไม้มากินแต่ป่นแต่แจ่วอยู่นี่ เอาจักโตมากินอยู่นำเรือนนี่มาซุมื้อเห็นซุมื้อ ตื่นเช้ามามาโลดเมียพู้นเลี้ยงนำกันนั่นล่ะบ่ได้เกี่ยว กินโลดข้อยว่า เบิ่งแหน่ เดี๋ยวก็หน่อไม้เดี๋ยวก็หน่อไม้ กูยังว่ามันก็มาหากินเล็มกินเบิด สิไปคิดยากหยัง ส่ำไก่เจ้าของหั่นตั่ว ตื่นเช้าก็มาโลด ค่ำสองทุ่มก็จั่งเมีย เช้ามามันมากินโลด บ่เกี่ยวกับไผ อยู่เรือนเราอยู่ที่เราพู้น ปลูกหยังไว้มันก็มากิน ไก่นำกันเลี้ยงนำกัน มันสิมากินแต่ต้มหน่อไม้อยู่นี่ มากินแต่ต้มหน่อไม้มากินแต่ป่นแต่แจ่วอยู่นี่ เอาจักโตซุมื้อเห็นซุมื้อเนาะ โอ๊ยบ่คิดยากแล้วเอา จัดการโลด <laughs> อุ๊ย ซุมื้อเห็นซุมื้อเนาะ โอ๊ยบ่คิดยากแล้วเอา จัดการโลด <laughs> อุ๊ย แกงหน่อไม้อีกแล้ว เมื่อวานก็ซุปมื้อนี้ก็สิแกง นี่นะไก่เนี่ย มันมากินเนี่ยข้าวนำเรือนนำหยังนี่ โอ้ เอาตัวพอดีนั่นนุ่มๆ ตัวพอดี ของนำกันบ่ได้เกี่ยวผู้ใหญ่บ้านก็บ่เกี่ยวบ่ได้มาเลี้ยงนำ มันมากินอยู่นี่ อยู่นี่ล่ะ มันอยู่หม้องใดก็ของผู้นั้นตั่ว ไก่นำกัน ไก่นำกันต้มโลดเป็นหยัง ต้มจักเที่ยแหน่เป็นหยัง พู้นมันหลาย ปลูกหยังไว้ก็บ่ได้กิน ของไผก็มากิน ทุ่มสองทุ่มมันจั่งเมียเห็นซุมื้อ เห็นซุมื้อถ่ายรูปไว้ซุมื้อ ก็มีสิทธิ์ตั่วเนาะ ปลูกหยังไว้ก็บ่ได้กิน ของไผก็มากินมาเขี่ยต้นไม้ต้นไหลผักปลูกไว้ก็ตายเบิด คือบ่ต้มแหน่ มันแม่นไก่นำกัน มันมากินนำเรามันก็ไก่เราก็ได้ อยู่นี่ล่ะ มันอยู่หม้องใดก็ของผู้นั้นตั่ว ไก่นำกัน ไก่นำกันต้มโลดเป็นหยัง ต้มจักเที่ยแหน่เป็นหยัง พู้นมันหลาย ทุ่มสองทุ่มมันจั่งเมียเห็นซุมื้อ เห็นซุมื้อถ่ายรูปไว้ซุมื้อ ก็มีสิทธิ์ตัวเนาะ มากินอยู่นำเฮียนนี่มาซุมื้อเห็นซุมื้อ ตื่นเช้ามามาโลดเมียพุ่นคันมาเคลียร์ต้นไม้ต้นไหลผักปลูกไว้ก็ตายเบิด คือบ่ต้มเนี่ย มันแม่นไก่นำกันมันมากินนำเฮามันก็ไก่เฮาก็ได้ ตื่นเช้ามามันมันมากินโลด บ่เกี่ยวกับไผ อยู่เฮียนเฮาอยู่ที่เฮาพุ่น ปลูกหยังไว้มันก็มากิน ของนำกันข้อยว่า ส่ำเลี้ยงตัวนั้นมาซุมื้อแหม หากินซุมื้อแหม ส่ำเฮาเลี้ยงไว้เด้หั่นน่ะ มันบ่ได้นอนอยู่นี่ซื่อๆตื่นซุมื้อเห็นซุมื้อเนาะโอ๊ยบ่คิดยากแล้วเอา จัดการโลด <laughs> อุ๊ย แม่นไก่ไผซั่นหมู่เจ้าคิดว่าไก่ไผซั่น ปลูกหยังไว้มันก็มาหากินเล็มกินเบิด สิไปคิดยากหยังส่ำไก่เจ้าของหั่นตั่วตื่นเช้าก็มาโลดค่ำสองทุ่มก็จั่งเมียเช้ามามันมันมากินโลด บ่เกี่ยวกับไผ อยู่เฮียนเฮาอยู่ที่เฮาพุ่น ปลูกหยังไว้มันก็มากิน แกงหน่อไม้อีกแล้ว เมื่อวานก็ซุปมื้อนี้ก็สิแกง นี่นะไก่เนี่ยมันมากินเนี่ยข้าวนำเฮียนนำหยังนี่ นั่นนุ่มๆมัน กำลังดีนั่นพลอยกำลังพลอยนั่น จัดการโลดเป็นหยัง สิมาคิดยากเฮ็ดหยัง มาเบิ่งคักๆเบิ่งไปเบิ่งมามันไก่ข่อยเด้นั่นน่ะ มันมากินอยู่นี่เบิดมื้อ มากินอยู่นี่เบิดมื้อสิเป็นหยัง จักโตกินแต่ป่นแต่แจ่วแต่หน่อไม้ ไก่ก็มาดีดีพุ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวอ้วนๆ มากินอยู่นำเฮียนนี่มาซุมื้อเห็นซุมื้อ ตื่นเช้ามามาโลดเมียพุ่นค่ำ ทุ่มสองทุ่มมันจั่งเมียเห็นซุมื้อ เห็นซุมื้อถ่ายรูปไว้ซุมื้อ ก็มีสิทธิ์ตัวเนาะ ปลูกหยังไว้มันก็มาหากินเล็มกินเบิด สิไปคิดยากหยังส่ำไก่เจ้าของหั่นตั่วตื่นเช้าก็มาโลดค่ำสองทุ่มก็จั่งเมีย เอาตัวพอดีนั่นนุ่มๆ ตัวพอดี ของนำกันบ่ได้เกี่ยวผู้ใหญ่บ้านก็บ่เกี่ยวบ่ได้มาเลี้ยงนำมันมากินอยู่นี่ค่ำ ทุ่มสองทุ่มมันจั่งเมียเห็นซุมื้อ เห็นซุมื้อถ่ายรูปไว้ซุมื้อ ก็มีสิทธิ์ตัวเนาะ ปลูกหยังไว้ก็บ่ได้กิน ของไผก็มากินอยู่นี่ล่ะมันอยู่หม้องใดก็ของผู้นั้นตั่ว ไก่นำกัน ไก่นำกันต้มโลดเป็นหยังต้มจักเที่ยแหน่เป็นหยัง พู้นมันหลาย นั่นนุ่มๆมัน กำลังดีนั่นพลอยกำลังพลอยนั่น จัดการโลดเป็นหยัง สิมาคิดยากเฮ็ดหยัง มามีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆไก่ก็ได้ นี่น้ำก็กำลังร้อน น้ำเดือดบุกๆๆๆอยู่ มันมาหาเฮาก็ส่ำไก่เฮาเอานำกันข้อยว่า ส่ำเลี้ยงตัวนั้นมาซุมื้อแหม หากินซุมื้อแหม ส่ำเฮาเลี้ยงไว้เดะหั้นน่ะ มันบ่ได้นอนอยู่นี่ซื่อๆตื่นเลี้ยงนำกันนั่นล่ะบ่ได้เกี่ยว กินโลดข้อยว่า เบิ่งแหน่ เดี๋ยวก็หน่อไม้เดี๋ยวก็หน่อไม้ อะ แม่นไก่ไผซั้นหมู่เจ้าคิดว่าไก่ไผซั้น ไก่นำกันเลี้ยงนำกัน มันสิมากินแต่ต้มหน่อไม้อยู่นี่ มากินแต่ต้มหน่อไม้มากินแต่ป่นแต่แจ่วอยู่นี่ เอาจักโตอยู่นี่ล่ะมันอยู่หม้องใดก็ของผู้นั้นตั่ว ไก่นำกัน ไก่นำกันต้มโลดเป็นหยังต้มจักเที่ยแหน่เป็นหยัง พู้นมันหลายเอานำกันข้อยว่า ส่ำเลี้ยงตัวนั้นมาซุมื้อแหม หากินซุมื้อแหม ส่ำเฮาเลี้ยงไว้เดะหั้นน่ะ มันบ่ได้นอนอยู่นี่ซื่อๆตื่นอยู่นี่ล่ะมันอยู่หม้องใดก็ของผู้นั้นตั่ว ไก่นำกัน ไก่นำกันต้มโลดเป็นหยังต้มจักเที่ยแหน่เป็นหยัง พู้นมันหลายมื้อเช้ามามันมันมากินโลด บ่เกี่ยวกับไผ อยู่เรือนเราอยู่ที่เราพู้น ปลูกหยังไว้มันก็มากิน กินแต่ป่นแต่แจ่วแต่หน่อไม้ ไก่ก็มาดีดีพู้นมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่มีแต่ตัวอ้วนอ้วน มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วนไก่ก็ได้ นี่น้ำก็กำลังร้อน น้ำเดือดบุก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 อยู่ มันมาหาเฮาก็ส่ำไก่เฮา นั่นนุ่มๆมัน กำลังดีนั่นพลอยกำลังพลอยนั่น จัดการโลดเป็นหยัง สิมาคิดยากเฮ็ดหยัง มามีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆไก่ก็ได้ นี่น้ำก็กำลังร้อน น้ำเดือดบุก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 อยู่ มันมาหาเฮาก็ส่ำไก่เฮาเบิ่งคักๆเบิ่งไปเบิ่งมามันไก่ข่อยเด้นั่นน่ะ มันมากินอยู่นี่เบิดมื้อ มากินอยู่นี่เบิดมื้อ สิเป็นหยัง จักโตมากินอยู่นำเรือนนี่มาซุมื้อเห็นซุมื้อ ตื่นเช้ามามาโลดเมียพู้นคักคักๆเบิ่งไปเบิ่งมามันไก่ข่อยเด้นั่นน่ะ มันมากินอยู่นี่เบิดมื้อ มากินอยู่นี่เบิดมื้อ สิเป็นหยัง จักโต แกงหน่อไม้อีกแล้ว มื้อวานก็ซุปมื้อนี้ก็สิแกง นี่นะไก่เนี่ยมันมากินเนี่ยข้าวนำเรือนนำหยังนี่ มันมาเขี่ยต้นไม้ต้นไหลผักปลูกไว้ก็ตายเบิด คือบ่ต้มเนี่ย มันแม่นไก่นำกันมันมากินนำเฮามันก็ไก่เฮาก็ได้ นั่นนุ่มๆมัน กำลังดีนั่นพลอยกำลังพลอยนั่น จัดการโลดเป็นหยัง สิมาคิดยากเฮ็ดหยัง มา แกงหน่อไม้อีกแล้ว มื้อวานก็ซุปมื้อนี้ก็สิแกง นี่นะไก่เนี่ยมันมากินเนี่ยข้าวนำเรือนนำหยังนี่ อยู่นี่ล่ะมันอยู่หม้องใดก็ของผู้นั้นตั่ว ไก่นำกัน ไก่นำกันต้มโลดเป็นหยังต้มจักเที่ยแหน่เป็นหยัง พู้นมันหลายเบิ่งคักๆเบิ่งไปเบิ่งมามันไก่ข่อยเด้นั่นน่ะ มันมากินอยู่นี่เบิดมื้อ มากินอยู่นี่เบิดมื้อสิเป็นหยัง จักโต ทุ่มสองทุ่มมันจังเมียเห็นซุมื้อ เห็นซุมื้อถ่ายรูปไว้ซุมื้อ ก็มีสิทธิ์ตัวเนาะ เอาตัวพอดีนั่นนุ่มๆ ตัวพอดี ของนำกันบ่ได้เกี่ยวผู้ใหญ่บ้านก็บ่เกี่ยวบ่ได้มาเลี้ยงนำ มันมากินอยู่นี่ซุมื้อเห็นซุมื้อเนาะโอ๊ยบ่คิดยากแล้วเอา จัดการโลด <laughs> อุ๊ย นี่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆไก่ก็ได้ นี่น้ำก็กำลังร้อน น้ำเดือดบุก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 อยู่ มันมาหาเฮาก็ส่ำไก่เฮามันมาเคี่ยต้นไม้ต้นไหลผักปลูกไว้ก็ตายเบิด คือบ่ต้มเนี่ย มันแม่นไก่นำกันมันมากินนำเฮามันก็ไก่เฮาก็ได้ มากินอยู่นำเรือนนี่มาซุมื้อเห็นซุมื้อ ตื่นเช้ามา